สวัสดีครับ พบกันอีกเหมือนเคยนะครับ กับผมโด่งสาธร คลิปนี้ขอคุยนาน ย้ำนะครับ ขอคุยนาน เพราะเป็นคลิปที่ในคอนเทนต์ที่ว่าด้วยเรื่อง ครบผู้ติดตาม ห้าหมื่นห้าพัน คน เรามาสรุปบทเรียนความรู้ที่ผ่านมา ในหลายๆคลิปก่อนหน้านั้น นะครับ และในหัวข้อการเช็คพระฟรีมีจริงไหม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> ก็อย่างที่บอกนะฮะ คลิปนี้ <coughs> ขอคุยนาน เสียงแห้งๆ กินน้ำแข็งมาครับ ครับ เอ่อ ก่อนหน้านั้นที่มีคอนเทนต์ทำมานะครับ ก็เกือบประมาณ หกร้อย กว่าคลิปละนะครับ <coughs> เรามาสรุปกันนะครับว่าคลิปที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็จะมีเท่าที่ผมนึกออกก็จะมีอยู่ สามสี่ คลิปนะครับ ก็คือคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของพระเครื่องที่มีอนาคตแล้วเก็บได้เลยนะครับ มีชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง และชุดที่สามล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอนาคตก็จะมี ชุดที่สี่นะครับ ตามมา เดี๋ยวผมจะแปะไว้แถวๆนี้นะครับ ก็เป็น คลิป ชุดที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับ <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความนิยม <coughs> และเป็นคลิปที่เรตติ้งดีมากนะครับ โดยทั้งสามคลิปนี้หรืออนาคตคลิปที่สี่ที่จะมีหรือชุดที่ห้าก็จะมีเนี่ยนะครับ พระเครื่องที่เก็บได้เลยแล้วมีอนาคตเนี่ย นะครับ ผมก็สรุปอีกทีว่าผมเนี่ย ประเมินจากหนึ่งเป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์ ที่มีคนเล่าต่อแล้วมีประจักษ์พยาน <coughs> ถึงแม้ จะไม่มีเอกสารยืนยัน แต่ว่าได้รับการเล่าขานกันมานานเน่นะครับหนึ่งคือประสบการณ์นะครับ <coughs> สองนะครับ เก็บเป็นทรัพย์สินมีอนาคตได้นะครับ อันนี้นะครับ สามเป็นที่นิยม เป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยม มานานพอสมควรนะครับ นะฮะ สี่ก็คือเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับ หรือเป็นสายวัดที่ได้รับการยอมรับว่า มีมวลสารที่ดี มีประสบการณ์ที่ดี เป็นเกจิอาจารย์ที่เข้มขังแก่ด้วย เวทมนต์แก่ด้วยพุทธคุณในการปลุกเสกและอธิษฐานจิตใดๆก็ตามที่ได้รับการยอมรับจากลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็มวลชนมานานพอสมควรนะครับ และ <coughs> ห้านะครับก็คือ <coughs> ไม่มีการปั่นกระแสนะฮะ ไม่มีการปั่นกระแสใดๆทั้งสิ้นนะครับ พระเนี่ยขึ้นด้วยความต้องการและประสบการณ์อย่างที่ผมกล่าวมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ชุดที่หนึ่ง สอง สามที่ว่าแล้วจะมีสี่ ห้าก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผมได้คัดสรรมานะครับ และประการสุดท้ายคือไม่มีการปั่นกระแสนะครับ เอ่อมาสร้างกระแสให้พระรุ่นนั้นเกจิรุ่นนั้นหรือวัดนั้นดังขึ้นมาโดยที่ผมสต็อกพระไว้เยอะๆแล้วก็ทำให้มันเป็นกระแสดังขึ้นมาแล้วก็เอาพระผมออกมาขายไม่มีนะครับผมมีแค่องค์สององค์บางทีไม่มีเลยนะครับพรรคพวกขอแบ่งไปหมด เอฟ ซี หลายคนก็ขอแบ่งไปนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีการปั่นกระแสใดๆทั้งสิ้นหรือสร้างกระแสเพื่อที่จะมาขายพระสต็อกเยอะๆแล้วมาขายพระไม่มีแน่นอนนะครับเพราะนั้นมันคือความจริงใจอย่างแน่นอนซึ่งมันเป็นมุมมองหรือ ความรู้ของผมโดยส่วนตัวนะครับซึ่งท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อ ย้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อ นะครับว่าจะต้องตามนี้ไปแต่ผมประเมินจากข้อมูลทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังนะสี่ห้าข้อนะครับ แล้วก็เอามาบอกกล่าวกันนะครับโดยที่ไม่มีการสต็อกหรือมาปั่นกระแสใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านเชื่อท่านก็เก็บตามนั้นถ้าท่านไม่เชื่อก็ฟังรู้ไว้ใช่ว่านะครับอ๋อแล้วก็ยังมีเกจิอาจารย์อีกหลายท่านนะครับหลายวัดที่ก็ดังนะครับแต่ว่าผมประเมินในมุมมองของผมที่ได้คะแนนสูงสุด โอเคนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อพระที่มีอนาคตและเก็บได้เลยทั้งสามชุดซึ่งจะมีอนาคต และในชุดที่สี่ห้าตามมานะครับ เรื่องที่สองที่เรตติ้งดีนะครับ <coughs> ก็คือในเรื่องของ หลวงพ่อเงินบางคลาน โดยเฉพาะพิมพ์จอบใหญ่นะครับที่ผมเอามา เปรียบเทียบให้ดูทั้งพระเก๊นะพระแท้เปรียบเทียบให้ดูนะครับนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกระแสซึ่งไม่มีใครทำนะครับเปรียบเทียบกระแสโลหะของหลวงพ่อเงินบางคลานกับชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับ นะครับอันเนี้ยนะครับผมก็มาทำให้ความรู้ซึ่งผมมอง ดูแล้วเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย ไม่ค่อยมีชัดเจนเท่าผมนะครับที่ บอกให้ท่านได้รับรู้ถึง ทั้งพิมพ์และกระแสโลหะนะครับแล้วทั้งยังทำการเปรียบเทียบ ระหว่างจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นแรกกับ พระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้าแล้วเปรียบให้ดูนะครับ แล้วก็ยังทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็คือระหว่างของแท้กับของเก๊ซึ่งเป็นงานเก๊ที่ฝีมือมาก นะครับที่มันมีชอช้างอยู่ที่สังคตินะครับซึ่งมีกัด ดาดเดือนพอสมควรที่ทำเก๊ออกมาแล้วขายได้ผลนะครับผมก็สงสาร หลายคนที่หลงผิดแล้วไปซื้อเป็นหมื่นนะครับแต่มันเก๊นะครับก็ลองเข้าไปดูผมจะแปะไว้แถวๆนี้ระหว่างที่ผมพูด นะครับอันนี้นะครับ ก็หลายคนก็มีทัศนคติหรือมุมมองที่แตกต่างกันไปซึ่งก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับแต่ผมเอาความรู้จาก ความรู้ของผมแล้วพระของผมเนี่ยได้รับการยอมรับ ว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายจริงๆนะครับ นะฮะก็เห็นมีนะครับผมพูดไปเรื่อยนะเห็นมีทำมินเยอะมากเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินนะครับ นะฮะก็อธิบายได้ดีมากเลยครับธรรมชาติของความเก่าจะต้องชัดลึกอย่างนี้มี ขี้วัวมีอะไรสารพัดนะครับ ก็เป็นคำพูดเป็นคำอธิบายที่ดี แต่คำถามคือพระที่เอามายกตัวอย่างมันแท้หรือเปล่า ไม่ได้ว่าใครนะครับผมแค่ เตือนไว้คอมเมนต์ไว้ว่าให้ท่านพิจารณาดูด้วยนะครับเห็นมีเยอะมากนะครับ โอเคนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของหลวงพ่อเงินบางคลานก็ผ่านไป อีกเรื่องนึงที่ได้รับความนิยมมากก็คือพระพุทธชินราชอินโดจีน ผมก็ทำเหมือนกับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเอาของเก๊กับของแท้มาเทียบกันแล้วเอาของเก๊ฝีมือไปด้วย นะครับมาทำให้ดูนะครับก็ มาเปรียบเทียบให้ดูว่าเก๊แท้มันเป็นยังไงลักษณะของโค้ดที่อยู่ใต้ฐานนะครับ โค้ดแท้โค้ดเก๊ยังไงนะครับลักษณะของการตะไบลักษณะของวรรณะโลหะของการของ พระพุทธชินราชอินโดจีนลอยองค์สองสี่แปดห้ากระแสเป็นเป็นอย่างไรและยังทำเปรียบเทียบระหว่างหลวงพ่อเงินกับพระพุทธชินราชอีก ผมคิดว่าน้อยน้อยรายการเท่าที่ผมยังไม่มีนะฮะที่ทำแบบผมแล้วมาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับก็เพราะว่า ไม่อยากให้ทุกคนหลงทางนะครับผิดทางนะครับ หลายคลิปที่เอามาสอนนะครับก็พูดดีพูดได้ดีมากเลยครับแต่พระที่เอามายกตัวอย่างเป็นพระ เกือบแท้อย่างนี้ละกันนะครับก็มาสรุปให้ฟังนะครับผ่านไปเจ็ดนาทีกว่า นะครับ ก็จะมาเข้าเรื่องของ การเช็คพระฟรี นะครับมันมีจริงไหม มัน ได้ผล มากน้อยแค่ไหน <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับท่านก็ทนฟังเอาหน่อยนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมที่ฟังผมอยู่นะเป็น เป็นเซียนพระที่เก่งมากแล้วกันนะฮะได้รับการยอมรับเอางี้แล้วกันนะเก่งมากเลยสายนี้นะครับ นะครับแล้ว ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะแล้วผมกับท่านเนี่ยนะครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย นะครับ สมเด็จสมมติว่าผมเนี่ยพระองค์หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จแล้วกันนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ราคาสภาพสมบูรณ์ราคาเฉลี่ยประมาณสองล้านนะเอามากกว่านั้นก็แล้วแต่เซียนใหญ่เขาแล้วเอาความราคาที่เป็นไปได้นะสภาพสมบูรณ์ราคาประมาณสองล้าน แล้วผมเนี่ยมีพระสมเด็จองค์นี้ แล้วเอามาเช็คกับท่านท่านผู้ชมเนี่ยแล้วท่านผู้ชมเก่งพระสมเด็จมากเป็นกูรูแล้วแล้วเก่งจริงเป็นจริงด้วยนะครับ แต่ว่าผมกับท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ไม่รู้จักกันเลย แล้ววันหนึ่งผมก็เอาพระ สมเด็จบางขุนพรหมองค์เนี่ยมาเช็คกับท่าน โดยที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะย้ำนะฮะ ผมถามจริงๆครับ เราเอาความจริงมาพูดกันนะเราไม่ดราม่านะฮะ พระผมมาแท้แต่ผมมาไม่รู้ว่าพระผมแท้แล้วผมเอาพระผมมาถามท่านแล้วกันที่ท่านเป็นคนเก่งเป็นเซียนพระเก่งมากเลยแล้วดูเป็นด้วย ท่านก็เห็นแล้วว่าพระผมผมมาแท้แต่ผมนะผมไม่รู้ว่าพระผมแท้ผมมาถามท่านฟรีๆ นะครับ มาถามท่านฟรีๆนะครับ แล้วผมกับท่านไม่เคยรู้จักกันมาก่อนย้ำหลายรอบนะท่านจะบอกความจริงกับผมไหมครับว่า อุ้ยคุณโด่งพระคุณสมเด็จบางขุนพรหมแท้เลยราคาประมาณสองล้าน ท่านคิดว่าท่านจะบอกความจริงกับผมไหมครับ จากพระเครื่ององค์หนึ่งราคาศูนย์บาทกลายเป็นสองล้านฟรีๆเลย นะครับท่านคิดว่าท่านจะบอกความจริงกับผมไหมครับ ก็คิดเอาแต่ถ้าถามผมนะโดยความเป็นจริงของ สามัญสำนึกนะผมเชื่อว่าท่านไม่บอกผมหรอก ทำไมถึงไม่บอก ถ้าท่านบอกผมจากศูนย์บาทกลายเป็นสองล้านแล้วท่านก็ต้องคิดว่าบอกความจริงกับ โด่งไปนี่ แล้ว แล้วท่านน่ะได้อะไร บอกไปฟรีๆไม่รู้จักกันเลยไม่เคยช่วยเหลือกันไม่เคยมาซื้อพระกันไม่เคยอะไรกันไม่เคยอะไรกันเลยไม่รู้จักกันมาเลยแล้ว บอกฟรีๆกับโด่งว่าเฮ้ยพระคุณแท้เว้ยเส้นด้ายบางขุนพรหมองค์ละสองล้านคุณจะบอกกับผมไหมครับ แต่ถ้าถามผมนะ ไม่บอกหรอกครับเพราะบอกไปแล้วโทษนะ กูก็ไม่ได้อะไร ถูกไหมครับแล้วกว่าสองนะครับกว่ากูจะเก่งมาถึงวันนี้กูซื้อพระเก๊มาเป็นแสนเป็นล้าน แล้วมึงกับกูไม่รู้จักกันมาเลยแล้วมาบอกฟรีๆว่าสองล้านจากศูนย์บาทกลายเป็นสองล้านโดยที่ไม่ได้อะไรเลย ความจริงคือคุณจะบอกผมไหมฮะ ว่าพระผมแท้ถ้าเราไม่รู้จักกันมาก่อน สามนะครับพอบอกแท้ปุ๊บ แทนที่ท่านจะซื้อผมได้ในราคาสี่ห้าหมื่น ท่านก็ซื้อผมไม่ได้ละเพราะผมรู้ว่าพระผมราคาสองล้าน อย่าว่าแต่ขอซื้อ สี่ห้าหมื่นเลยซื้อสี่ห้าแสน ผมก็ไม่ขายท่านละเพราะผมรู้ความจริงว่าพระผมราคาสองล้าน อันนี้คือตรรกะของการยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด แล้วผมเคยถามคำถามนี้กับแฟนคลับผมนะครับ แฟนคลับผมตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ เขาก็จะตอบว่าแน่นอนหนึ่งผมไม่บอกแน่นอน สองนะครับบอกไปแล้วก็ไม่ได้อะไร สามนะครับนอกจากจะไม่บอกแล้วอยากจะซื้อผมเนี่ย พระของผมในราคาถูกๆไม่มีมาซื้อล้านหนึ่งหรอกครับพระสองล้านซื้อล้านหนึ่งก็ไม่ซื้อฮะสอง นะซื้อล้านห้าก็ไม่ซื้อนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ผมพูดเองหลายคนพูดตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจึง อยากจะบอกเลยว่าแล้วแต่มุมมองของท่านนะครับว่าการเช็คพระฟรีมีจริงไหมนะครับ นะฮะโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วท่านไม่รู้เรื่องเรื่องพระเลยนะครับ ท่านจะได้คำตอบที่แท้จริงไหม อีกมุมหนึ่งนะครับ ผมเคยพูดไปใน YouTube แล้วแนะนำว่า เดี๋ยวนี้ใน ในเพจ Facebook มีเพจดังต่างๆมีเพจหลวงปู่ทวด ไม่รู้เป็นเป็นสิบเพจนะฮะ ที่เป็นชมรมแล้วก็มีเพจพระสมเด็จ บางขุนพรหมวัดระฆัง มีเพจ เหรียญยอดนิยมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ จากที่ผมมีเพจรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณมีเพจพระกิ่งมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ นะครับ วิธีการเช็คพระฟรี ก็คือท่านเข้าไปเป็นสมาชิก แล้วก็เอาพระของท่านเนี่ยลงโชว์ใน <coughs> เพจเหล่านั้นแล้วก็ถามแอดมินว่าพระแท้หรือเปล่า แล้วแฟชั่นที่นิยมที่สุด ที่ผมไม่ค่อยชอบคำพูดนี้นะครับก็คือ เอาพระตัวเองไปลงในเพจนั้นแล้วถามว่าเก๊หรือแท้แต่แทนที่จะถามว่าเก๊หรือแท้ใช้ศัพท์ ใช้ศัพท์ยอกย้อนว่า จับหรือวางดี นะครับ นะฮะ ซึ่งผมไม่ชอบคำพูดนี้นะโดยส่วนตัวนะครับผมถือว่าคำพูดนี้ไม่ให้เกียรติแอดมินประจำเพจนะจับหรือวางดีพระองค์นี้อย่างเงี้ยนะครับมันเป็นคำพูดสมบัติสำนวนนะถามไปเลยดีกว่าว่าพระองค์นี้ดีหรือไม่ดีแท้หรือไม่แท้ดีกว่าแต่มันก็สุดแท้แต่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระแพงๆนะครับแล้วพระท่านเข้าตำราแล้วท่านไม่ใช่พรรคพวกเขานะครับหรือไม่ได้ซื้อกับแอดมินหรือเป็นคนหน้าใหม่ไปเลยนะครับท่านเอาพระราคาไม่ว่าจะเป็นพระอะไรในนั้นนะฮะ ที่เป็นพระแท้อาจจะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพระแท้อาจจะเป็นสมเด็จแท้อาจจะเป็นเหรียญแพงๆนะเบญจภาคีเหรียญพอท่านเอาเหรียญพวกนี้พระพวกนี้ลงถามในแอดมินเพจนะครับ ผมเห็น แล้วท่านไม่รู้จักกับเขามาก่อนนะครับ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ผมให้จุดศูนย์หนึ่งแล้วกันนะที่เป็นไปได้เขามักจะตอบว่า หนึ่ง ต้องดูองค์จริงนะฮะในเพจก็จะไม่บอกว่าพระคุณแท้หรือเปล่า สองนะครับ เขาก็จะจะบอกว่า เอ่อกรณีนี้อยากให้ ลูกเพจช่วยกันวิจารณ์ นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับฮะ นะครับมันก็จะมีคำเลี่ยงไปที่ท่านก็จะไม่ได้ความจริงอยู่ดี นะครับอันนี้จากประสบการณ์ผมก็ท่านก็ลองไปดูในเพจก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าแอดมินผิดนะครับ ก็บางทีของพระมันแพงนะครับถ้าเขาบอกคุณเก๊เขาก็เสียถ้าเกิดพระมันแท้นะแล้วถ้าเกิดพระคุณแท้ แล้วเกิดมันเก๊ขึ้นมาถ้าดูจากรูปภาพมันดูไม่ได้นะฮะ นะครับอันนี้นะครับเพราะเขาบอกไปแล้วมันผิดเขาเสียชื่อเสียหายเหมือนกัน โดยที่เขาไม่ได้อะไร เห็นไหมฮะ ครับก็ที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับท่านก็ลองไปพิจารณาดูว่าการเช็คพระเก๊แท้ มันมีจริงไหมแล้วถ้ามีมันได้ประสิทธิภาพหรือได้ความจริงมากแค่ไหน แต่ถ้ามาเช็คกับผม อันนี้ผมไม่ได้ต้องการให้ท่านมาเช็คกับผม ถ้ามาเช็คกับผมผมบอกเลยครับ เช็คกับผมไม่มีเช็คฟรีผมชัดเจนมานานนะฮะท่านอาจจะไม่ชอบผมนะครับหรืออาจจะมองว่าผมใจดำนะครับ ถ้ามาเช็คกับผมต้องช่วยค่าเช็คพระครับ นะครับอันนี้นะครับไม่มีเช็คฟรีเพราะว่าผมมีความเสี่ยงซึ่งผมจะไม่พูดเพราะผมเล่าไปเยอะละนะครับผมมีความเสี่ยงเยอะมากนะครับยิ่งถ้าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ ไม่เคยซื้อขายพระไม่เคยช่วยเหลือกัน นะครับ ผมมีความเสี่ยงมากนะครับซึ่งผมเล่าไปเยอะแล้วผมจะไม่ขอเล่านะครับอันนี้ก็ผ่านไปไม่นานนะผ่านไปประมาณ สิบห้านาทีนะครับก็คิดว่าจะถึงยี่สิบนาที ก็คงไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านหากท่าน นะครับต้องการที่จะเช็คพระนะครับผมบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าการเช็คพระเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณห้าวิธีทวนเล็กน้อยนะครับหนึ่งคือ ถ้ามีที่ปรึกษาที่เก่ง คำถามหรือปัญหาคือ ที่ปรึกษาคุณเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับสองนะครับก็คือส่งประกวดสามส่งเซอร์ นะตามสถาบันดังๆหรือเซียนพระที่เก่งๆซึ่งผมก็ให้เครดิตทุกท่าน นะครับนะครับ สี่ก็คือแห่ขายพระเพื่อเช็คพระ อันนี้โบราณโบราณ ใช้มามันก็ได้ผลนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็พระเก๊หรือพระเกือบแท้ก็ขายได้ นะครับ แต่มันจะขายได้ในราคาที่ถูกแสนถูก เขาก็เอาไว้ นะตกเบ็ดสำหรับคนที่ไม่เป็นแล้วชอบวัดดวง ก็ว่ากันไปและสุดท้ายก็คือทางโซเชียลที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับตามเพจต่างๆนะถ้าเป็นพระถูกๆพระหลักพันหมื่นต้นๆท่านอาจจะได้ความจริง ค่อนข้างได้ค่อนข้างแน่นะครับแต่ถ้าเป็นพระแพงๆที่ผมเมื่อกี้นี้มันก็จะมีคำตอบในแนวในแนวแบบประมาณประมาณนั้นนะครับ หากท่านต้องการเช็คพระกับผมนะครับไม่มีเช็คฟรีนะครับมีคนมาเช็คพระกับผมทุกวันนะครับซึ่งผมก็ตอบไปว่า ต้องช่วยค่าเช็คพระก็พอบอกไปก็เงียบกิ๊บเราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็มีหลายท่านที่ยอมจ่ายเพื่อที่จะได้ความจริงไป นะครับอันนี้นะครับแล้วหากท่านที่ต้องการที่จะ เก่งพระสมเด็จหรือเก่งพระเครื่องนะครับผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จนะครับสอนแบบตัวต่อตัว นะครับ สอนด้วยพระองค์จริง นะครับการสอนดูพระสมเด็จหรือสอนดูพระแท้ต้องสอนด้วยพระองค์จริงต้องส่องด้วยตาตัวเองนะครับ ไม่มีทางลัดทางอื่นเลยครับนะครับเซียนพระแตกต่างจากนักสะสมพระเพียงข้อเดียวซึ่งผมเคยพูดก่อนหน้านั้นคำตอบนั้นคือเซียนพระเห็นพระแท้มากกว่า นักสะสมพระทั่วไปเท่านั้นเองครับ เมื่อเขาเห็นพระแท้มากกว่านะครับเขาจึงได้เปรียบ และที่สำคัญเขาเห็นบ่อยแล้วเขาจดจำได้ นะครับแต่นักสะสมพระ สู้เซียนพระไม่ได้แน่นอนเพราะเขาอยู่ในสนามเขาเห็นพระทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะเรียนดูพระให้เป็นไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จเหรียญรูปหล่ออะไรก็ตามนะครับทางเดียวครับ นะครับคือต้องเห็นพระแท้บ่อยๆหรือเป็นเจ้าของพระแท้องค์นั้นรุ่นนั้นที่คุณอยากเป็นเลย นะครับหวังว่าผมจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็หากท่านต้องการใกล้ชิดผม นะครับมากกว่านี้นะครับ ไต่ถามผมได้สะดวกใจ เสมือนหนึ่งเป็น กัลยาณมิตรกันเชิญสมัครเป็น Fc แฟนพันธุ์แท้นะครับเดือนละสองร้อยห้าสิบบาท ท่านจะได้ใกล้ชิดกับผม และอาจจะได้คุยกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ